โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาวันนี้เรามาดูด้วนพ่อแม่พันธุ์ด้วงมะพร้าวครับ ชุดใหม่ครับ พร้อมที่จะลงกระมังครับผมนี่พร้อมผสมพันธุ์นะครับ ไล่ผสมพันธุ์นะครับ ดูสิครับ เอาละครับ ชุดใหม่ครับ นี่ครับ ชุดใหม่เลย พร้อมกับขาตั้งกล้องใหม่ครับ ที่ตั้งไว้ครับโอ้โหดูนะครับ ดูครับดูครับ ในนี้มีประมาณสัก50กว่าคู่ครับเนี่ย เลือกออกมาครับ พ่อแม่พันธุ์ชุดใหม่ครับ ชุดนี้พร้อมผสมพันธุ์ครับใหม่ๆเลยครับ ให้อาหารอยู่ครับให้กล้วยครับ ครับ ไม่นานเกินรอครับเป้าหมายเราคือเราทำเรื่อยๆครับ โอ้โหครับเต็มนะครับ โอเคครับให้ดูครับ ครับกำลังกินกล้วยอยู่ครับเดี๋ยวเย็นนี้ครับเราก็จะลงกระมังครับ เราเตรียมอาหารไว้ให้ครับ โอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บายครับ โอเคครับผม นี่คือ ขาตั้งกล้องที่เราสามารถถ่ายสูงถ่ายต่ำได้ครับผมที่เราทำจากไม้ไผ่ครับ โอ้โหประหยัดต้นทุนครับผม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม